เฮ้ย
โอเคครับพี่
อุ้ยถอดฝากันแล้ว <laughs> ถอดฝากันแล้ว อุ้ยถอดฝาขึ้นรถตู้ด้วยอ่ะ นี่ไงครับ production ซ้อน production เราใช้กล้องใหญ่เลยเรา iPhone พอแล้ว อุ้ยเก็บได้ด้วยครับเนี่ย
โทษนะฮะถ่ายซ้อนถ่ายซ้อนคอนเทนต์ด้วย
เออถ่ายถ่ายซ้อน production นะถ่ายซ้อน production นะ อุ้ยพอดีเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับผมแบงค์วิจัยฝุ่นนะครับ
สวัสดีครับ เอฟซีจาก
นะครับ
ครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูคุณส้มนะครับคุณส้ม
ปัตตานีครับ
ครับคุณส้มคุณส้มอยู่ไหนครับคุณส้ม
อันนี้
นอนอยู่ป่านนี้
คนที่คอยจัดการ
แล้วคุณตามมาทำไม
<laughs> ปกติคุณส้มเขาจะเบิ้ลก่อน
นี่ผมผมกิน
ออกก่อนออกครับ
กินขนมเสร็จแล้วผมจะไปกลับจะกลับแล้วนะเนี่ย
อ๋อจะกลับแล้วครับโอ้ย
เห็นคุณขับมาขับมาสิบห้าทีเจอ
ฝาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อโอเคครับผมได้
กันห้าทีก็พอแล้ว
เขาอยากดูไฟสามชา
ครับ
ใครขอครับ
เดี๋ยวเปิดไฟสามชาให้
ไอ้
เฮ้ยเนี่ย
ขยันขอซะด้วย
มีแอปพลิเคชันซะด้วย
เฮ้ยอย่าดูถ่ายอย่างนี้เดี๋ยวเผื่อเจอเจอแชทเฮ้ย
อุ้ยนี่คือ connect กับรถเลยฮะ
ตุมตามโนนหนึ่งเห็นไหม
ตุมตามโนหนึ่ง อุ้ยอ๋อนี่สามารถเปลี่ยนไฟด้วยเหรอเออเออเอาว่าเอาว่าเอาว่า
นี่ครับ สามารถเปลี่ยนไฟตาม แอล อี ดี ได้เลยเฮ้ย
ตามตาม
ตามตามแอปนั้นได้เลย ก็ถ้าสนใจอันนี้ก็ติดต่อไปได้ที่วานแมนโปรเจกต์ขายของให้แล้วนะครับพี่
ขายของแค่แล้ว
ได้เลยครับค่าคอมเรา
คุยเก่งมาก
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอ
ใช่ใช่
นี่เดี๋ยวคันนี้จะไปติดมั้งเฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
เดี๋ยวมีลูกค้าไปติดครับพี่
เอาไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้แหละต้องติดแล้วส่งมา
เบิ้ลสามชาได้ไหมได้ครับพี่แต่เดี๋ยวจะโดนตำรวจครับพี่
เดี๋ยวไปเบิ้ลแถวราชพฤกษ์เขาบอก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ้ลแถวราชพฤกษ์
อะไรนะครับเมื่อกี้ผมจะไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
เทพส่งดาวมาเยอะเลยอ้าว
เอาไม่ได้ ใครใครส่งมา
อ้าวคอมเมนต์
<laughs> มี มีแต่คนส่งดาวนะฮะ ก็คือต้องบอกว่าถ้าเขาเขาอยู่แล้วอ่าเยาวราชแล้วผมก็แบบว่าเอ้ยแซวเล่นๆแล้วกูก็มาจริงอะ <laughs> ก็คือมาจริงก็คือเขาเขาไลฟ์อยู่อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ถ่ายซ้อมคอนเทนต์เข้าไปอะไรอย่างนั้นนะจ๊ะ
setting balance
เอามือจับหัวโคตรเอา
โอ้โหเหี้ยโหดสัส
ไม่ร้อนเหรอ รุ่นใหญ่อะรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่วะ
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
อุ้ย
นี่เป็นไงอะ
รุ่นใหญ่
เออของจริงของจริง ไปเถอะไปเถอะ เดี๋ยวท้าเขาโคตรโหดไปเถอะไปเถอะ ไปกันย่างเราอ่ะไปกันย่าง
ดีครับ
ครับนี่นี่ดูคนนี้ดีกว่าน่าสนใจกว่าเยอะ
เราเดินมุดมั่วไม่ได้เราอ่ะ เบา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 เบิร์ดไม่ไฟออกให้ลง
ถ่ายรูปอยู่
เอาแล้วได้เพื่อนโนหนึ่งแล้ว
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยหกหมื่นกว่าบาทนะ
โอ้หกหมื่นเลยพี่โอ้โหโคตรแพง อยากอยากนั่งเปล่าอยากนั่งเปล่า
อยากนั่งมาก่อนหลังดีกว่า
เอออยากนั่งมาก่อนอะไรหรือเปล่าพูดอะไรวะเอ้ย
โอ้โห
โอ้เปิดเปิดประตูให้พี่เขานั่งเลยเหรอ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
ป่วนจาน ไปสักทีเถอะ
โอ้ยเราอยู่ไปบัว
โอ้โหเหี้ยของจริง โอ้ยจะได้ของจริง
เราอยู่ไปบัว
ดูคึกคืนดีว่ะ
เขายกเขายกไม่มีไร สับเร็วไป เร็วไป
ต้องรอบเท่าไหร่
แปดพันสอง
ออก
เขายกเขายกไม่มีไร